คุณกำลังเครียดเรื่องปัญหาภาระหนี้สินและการเงินค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะมาดูกันพี่หมอจะเปิดพลังงานของไพ่ว่าก่อนสิ้นปีนี้ภาระหนี้สินการเงินของคุณที่มีอยู่ที่หนักอกหนักใจตรงนี้จะผ่านไปได้ไหมและคุณจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไหมคะนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้พี่หมอจะเปิดพลังงานของไพ่ให้3ใบมาดูว่าไพ่อยากส่งพลังงานอะไรถึงคุณนะคะใบแรกว้าวขึ้นไพ่ The World นะคะคุณจะผ่านและแก้ไขปัญหานี้ไปได้ด้วยดีนะคะมันจะยังไปต่อได้เรื่องการเงินทุกอย่างมันจะลงตัวมันจะปลดล็อกนะคะในตัวของมันเองนะคะขึ้นไพ่นะคะ The Emperor นะคะไพ่ราชาแปลว่าจะมีเรื่องดีๆผู้หลักผู้ใหญ่คนรักจะเข้ามาช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณเรื่องการเงินให้มันผ่านไปได้นะคะและคุณอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวและได้ปลดหนี้ปลดสินปลดล็อกเรื่องการเงินที่มันหนักใจอยู่นะคะ Ace of the World นะคะหมายถึงความสำเร็จการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหลังจากปีหน้าสิ้นปีนี้ ผ่านไปปีหน้าคุณจะเหนื่อยน้อยลงการเงินปลดล็อกทุกอย่างเบาบางสบายใจและชิลได้อย่างแน่นอนนะคะก็เป็นพลังงานที่ดีเลยถ้าใครรับพลังงาน3ใบนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะและชอบพลังงานนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และจะได้เจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ